สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเชิญประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามเราไว้ทุกช่องทางนะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยนะและอีกหนึ่งช่องทางใหม่ล่าสุดของเรา LINE add มาได้เลยที่ @Toon United V1 นั่นเองนะจ๊ะเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดซุปตาในวัย37ขวบของแมนยูไนเต็ดที่แหมนะไม่มารายงานตัวฝึกซ้อมฟอร์มก็ไม่อยู่กับร่องกับรอยแถมอยากจะย้ายทีมด้วยนั่นทำให้แมนยูไนเต็ดเองก็เอือมระอาเขารวมไปถึงแฟนฟุตบอลด้วยข่าวออกมาเยอะแยะไปหมดล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งโพสต์ในโซเชียลมีเดียของตัวเองทุกช่องทางว่าให้รอบทสัมภาษณ์ของเขาเขาจะพูดความจริงเพราะที่ผ่านมาเนี่ยข่าวทั้งอย่างเนี่ยมั่วเกือบทั้งหมดเลยนะโดยโรนัลโดโพสต์แบบนี้นะเขาบอกเลยบอกว่าผมจะให้สัมภาษณ์ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะทุกคนรอหน่อยและจะได้รู้ความจริงไปด้วยกันเพราะพวกสื่อเหล่านี้กำลังโกหกทั้งหมดผมเนี่ยจดเอาไว้หมดแล้วนะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาผมตกเป็นข่าวมากกว่า100ข่าวแต่มีแค่5ข่าวเท่านั้นที่เป็นข่าวจริงและเป็นข่าวที่ถูกต้องก็ลองคิดดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะหลังจากนี้นะ จำคำผมไว้เลยว่าไอ้พวกนี้มันมั่วก็คือเอาง่ายๆว่าสื่อเนี่ยเต้าข่าวขึ้นมาทำให้เขาเนี่ยถูกมองไม่ดีนั่นเองแต่ว่าจริงๆก็น่าจะโพสต์ตั้งนานแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องให้สัมภาษณ์ก็ได้โพสต์มาคนก็รู้แล้วเพราะเดี๋ยวนี้คนติดตาม IG ก็ตั้งกี่ร้อยล้านคนนะถูกไหมล่ะอ่ะก็ว่ากันไปนั่นคือข้อแก้ตัวของโรนัลโด้นะจ๊ะเดี๋ยวรอดูบทสัมภาษณ์ว่าจะเป็นไงอีกไม่กี่สัปดาห์หน้านี่หมายความว่าไง รอตลาดปิดย้ายทีมออกไปค่อยให้สัมภาษณ์หรือรอตลาดปิดไม่มีทีมไหนเอาเลยค่อยให้สัมภาษณ์รอดูไปด้วยกันกันแล้วกันไว้จะดำอัพข่าวให้เรื่อยๆนะกับเรื่องของ CR7 นะจ๊ะ และนี่คือจะดำอัพข่าววันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามเราได้ทุกช่องทาง Toon United นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ LINE แอดของเรานะ Toon United V1 มี at sign ข้างหน้าด้วย add มาได้เลยนะพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ